สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้าง Google Form นะครับหรือการสร้างแบบสอบถามแบบ Condition หรือการสร้างแบบสอบถามแบบมีเงื่อนไขนะครับ มาดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับแนะนำนิดนึงนะครับว่า ในการเลือกใช้เบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์ควรจะเลือกใช้เป็น Google Chrome นะครับ ตัวนี้นะครับ Google Chrome นะครับอ่ะดับเบิลคลิก Google Chrome ขึ้นมาครับหนึ่งครั้งนะครับ เช่นเดิมนะครับที่ผมจะให้เข้าคือการเข้า Google นะครับให้ท่านพิมพ์ google ดอท คอม นะครับ ทางนี้สะดวกในการเข้าใช้งานได้ง่ายที่สุดนะครับ สังเกตมุมขวามือตรงนี้นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะเขียนว่า sign in นะครับแต่ภาษาไทยตรงนี้มันจะเขียนว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เมื่อท่านคลิกเข้ามาแล้วนะครับบางท่านอาจจะเป็นเหมือนของผมนะครับแต่บางท่านนะครับไม่ได้เป็นแบบของผมนะครับผมใช้วิธีการเลือกใช้บัญชีอื่นนะครับโดยพิมพ์ Google เข้าไปใหม่นะครับหรือพิมพ์อีเมลเข้าไปใหม่นะครับ ผมคลิกตรงนี้ครับ ใช้บัญชีอื่นนะครับโอเคผมพิมพ์อีเมลนะครับอีเมลผมผมเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อท่านพิมพ์อีเมลเสร็จนะครับกดถัดไปนะครับถัดไป อีกครั้งครับ ตรงนี้นะครับเป็นการป้อนรหัสผ่านนะครับหรือ password นะครับอ่ะผมป้อนรหัสผ่านเข้าไปนะครับ ผมต้อง ขออนุญาตนะครับทบทวนทุกรอบเพราะว่าบางท่านที่เข้ามาอาจจะไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูมุมขวามือนะครับตรงนี้นะครับ จุดเก้าจุดนะครับจะมี เมื่อเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันจะขึ้นว่าแอป Google นะครับตรงนี้เป็นแหล่งนะครับจัดเก็บแอป Google ทั้งหมดนะครับเมื่อผมคลิกตรงจุดเก้าจุดตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันของ Google ทั้งหมดนะครับที่ติดตั้งไว้ให้เรานะครับ ในส่วนการทำงานตรงนี้นะครับ เช่นเดิมครับผมจะใช้พื้นที่การทำงานของ Google Drive นะครับตรงนี้นะครับ ท่านที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับเขียนว่า Drive นะครับ D R I V E นะครับ Drive ซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมสีเขียวเหลืองฟ้าแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปใน Drive เลยครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อท่านคลิกเข้ามาในใน Drive แล้วนะครับบางท่านอาจจะเป็นไม่เหมือนของผมนะครับ ทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนะครับท่านสังเกตดูตรงนี้นะครับไอคอนตรงนี้นะครับตรงนี้คือการจัดรูปแบบ ของ มุมมองนะครับมุมมองของการมองนะครับ ก็จะมีมุมมองตารางนะครับ สังเกตดูนะครับบางท่านอาจจะเป็นแบบนี้นะครับหรือบางท่านอาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะท่านไม่เคยเข้ามาใช้งานนะครับ ผมใช้มุมมองแบบรายการนะครับสะดวกนะครับ โอเคนะครับ ลำดับแรกนะครับที่คลิปที่แล้วนะครับ หรือคลิปแรกนะครับ ผมจะบอกว่าให้ท่านมาที่คำว่าใหม่ตรงนี้นะครับ หรือคำว่า new นะครับ เพื่อที่จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ในการใช้งานทุกครั้งนะครับทำไมผมถึงย้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะได้มีการจัดเก็บที่เป็นระเบียบนะครับ โอเคครับ ผมกดคำว่าใหม่นะครับ เลือกโฟลเดอร์นะครับภาษาอังกฤษนะครับ เขียนว่า F O L D E R นะครับโฟลเดอร์ภาษาไทยเป็นคำทับศัพท์นะครับ เขียนว่าโฟลเดอร์นะครับ ผมคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งจะปรากฏ การกรอกชื่อของโฟลเดอร์นะครับ เขาจะเขียนว่าโฟลเดอร์ใหม่นะครับ และในช่องนี้เป็นช่อง text box ไว้สำหรับ กรอกชื่อของโฟลเดอร์นะครับ ณตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าผมจะเป็นการสร้างแบบสอบถามแบบมีเงื่อนไขนะครับ ผมก็พิมพ์ลงไปนะครับ การสร้าง แบบสอบถามแบบมี เงื่อนไขนะครับ ตรงนี้นะครับ กรอกชื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมกดสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ กดสร้างนะครับ กดสร้างเสร็จนะครับ จะปรากฏโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ของผมจะปรากฏตรงนี้นะครับ การสร้างแบบสอบถามแบบมีเงื่อนไขนะครับ ในการทำงานนะครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ หรือการคลิกคลิกสองครั้งนะครับ อ่ะโอเค อ่ะ สำหรับการดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ใช้ในการทำงานทั้งหมด ของ Google Drive นะครับ วิธีการนะครับ ให้ท่านใช้เมาส์เนี่ยคลิกตรงที่ว่างนะครับ คลิกขวา หนึ่งครั้งนะครับ คลิกขวาเสร็จจะปรากฏแบบนี้ขึ้นมาครับ เป็น Dialog Box สามารถ เลือกได้นะครับ ให้ท่านเลือก ข้อความสุดท้ายนะครับคำสั่งสุดท้ายนะครับ เพิ่มเติมนะครับ และให้ท่านกด เลื่อน ทางขวามานะครับ จะเขียนว่า Google Form นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะสร้าง รูปแบบของ Google Form หรือการสร้างแบบสอบถามขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ ขั้นตอนการสร้างแบบสอบถามนะครับ อันดับที่หนึ่งผมย้ำนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ควรจะตั้งชื่อหัวเรื่องให้กับแบบสอบถามนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ Title นะครับ ควรที่จะตั้ง Title ให้กับ ทุกครั้งนะครับ Title หรือหัวหัวชื่อเรื่องนะครับ ให้กับตัวแบบสอบถามนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งว่าการสร้างนะครับ แบบสอบถามแบบ มีเงื่อน เงื่อนไข นะครับ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Condition นะครับ การสร้างเงื่อนไขนะครับ โอเคนะครับ สังเกตดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อไฟล์ในการบันทึกนะครับ ผมเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อตามกับ title หรือว่าชื่อเรื่องตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่คำอธิบายไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมว่าใส่ว่า โรงเรียน นะครับ ผมใส่คำอธิบายไปว่าอันนี้เป็นแบบสอบถามมีเงื่อนไขของโรงเรียนนะครับ โรงเรียน หาดใหญ่รัฐ ประชาสรรค์นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมสอนอยู่นะครับ อ่ะโอเคครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ในการสร้าง แบบสอบถามแบบมีเงื่อนไขนะครับ มีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการแยกส่วนให้เป็น สาม ส่วนนะครับทำไมถึงต้องแยกส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ ให้ท่านทำส่วนที่หนึ่งก่อน ส่วนที่หนึ่งคือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ และผมก็ใช้คำสั่งตรงนี้ครับ หลายตัวเลือกนะครับ หลายตัวเลือก สังเกตว่าคำสั่งหลายตัวเลือกตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบของ Button Radio นะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ หลายตัวเลือกตรงนี้คือเลือกข้อใดข้อหนึ่งได้เท่านั้น นะครับ เลือกข้อใดข้อหนึ่งได้เท่านั้นนะครับคำถามตรงนี้นะครับ ผมจะใส่ว่า ระบุ ตัวตนผู้ กรอก แบบสอบถาม นะครับ ผมจะใส่ว่าระบุตัวตนผู้กรอกแบบสอบถาม นะครับ โอเคนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งตรงนี้นะครับคำตอบนะครับ ผมจะใส่ว่านักเรียน นะครับ นักเรียน ลำดับที่สองนะครับ ผมจะใส่ว่าครู และ บุคลากรนะครับ แสดงว่า แบบสอบถามของผมตรงนี้นะครับ มีการสร้างแบบสองเงื่อนไข คือถ้าผมติ๊กนักเรียน แสดงว่าแบบสอบถามนี้จะต้องไปที่แบบสอบถามของนักเรียนเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อไรที่ผมติ๊กตรงครูและบุคลากร แบบสอบถามนี้จะไปยังแบบสอบถาม ในรูปแบบของครูและบุคลากรนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ท่านจะต้องทำนะครับ สังเกตดูด้านล่างตรงนี้ครับจำเป็นนะครับจำเป็นนะครับ ให้ท่านคลิกจำเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ผมย้ำตรงนี้เสมอนะครับว่า หัวข้อไหนที่สำคัญนะครับ ให้คลิกจำเป็นทุกครั้งนะครับ เพื่อผู้กรอกแบบสอบถามจะได้ไม่ข้ามไปนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับอ่ะโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับในหัวข้อแรกนะครับ คือการระบุตัวตน ของของนะครับ ผมเพิ่มของไปนิดนึงนะครับ ของผู้กรอกแบบสอบถามนะครับ โอเคครับ ในการสร้าง section ที่สองนะครับ section ที่สองหรือส่วนที่สองนะครับ ผม จะสร้างส่วนที่สองโดยมาที่แถบตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้เป็นแถบคำสั่งทั้งหมดนะครับ อันล่างสุดนะครับ จะเขียนว่าเพิ่มส่วนนะครับ ผมคลิกเพิ่มส่วนหนึ่งครั้ง สังเกตดูว่า ของผม แบบฟอร์มของผมนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง หัวข้อที่หนึ่งผมบอกว่าระบุตัวตนของผู้กรอกแบบสอบถามนะครับ แสดงว่า ในส่วนที่สองตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามีสองเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกคือนักเรียนนะครับ ส่วนส่วนที่สองตรงนี้นะครับ ผมจะ ใส่หัวข้อเรื่องนะครับ ใส่หัวข้อนะครับว่า แบบสอบถามนักเรียนนะครับ อันแรกนะครับ สำหรับนักเรียนนะครับ ผมจะใส่คำถามเพิ่มไป สองข้อนะครับสองข้อนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการเพิ่มคำถามนะครับ สังเกตดูเลขบวกตรงนี้นะครับ มีวงกลมแล้วก็มีบวกอยู่ด้านในนะครับ ให้ท่านคลิกบวกตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็เพิ่มคำถามไปว่า ชื่อนะครับ ชื่อ และ นามสกุลนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อนะครับ คือเป็นคำตอบแบบสั้นนะครับ ให้ นักเรียนกรอกชื่อและนามสกุลนะครับ ผมคลิกจำเป็นครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในการขยายความตรงนี้นะครับ ให้ท่านมาคลิกที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ เลือกคำอธิบายนะครับคำอธิบายผมก็จะพิมพ์ว่ากรุณากรอกชื่อ และ นามสกุลนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นคำอธิบายสั้นๆให้กับผู้กรอกนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับในหัวข้อที่สองนะครับ ผมกดเพิ่มคำถามนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ในแบบสอบถามนักเรียนนะครับ จะมีสองหัวข้อนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ ผมจะเพิ่มเป็นระดับชั้น นะครับ ระดับชั้นนะครับ ตรงนี้ ผมจะให้นักเรียนกรอกเองนะครับ โดยเลือกคำตอบสั้นนะครับ เลือกเป็นคำตอบสั้นนะครับ และผมก็กดจำเป็นนะครับ คลิกจุดสามจุดตรงนี้ใส่คำอธิบายนิดนึงครับ ผมจะใส่ว่ากรุณา กรอกระดับ ชั้น เรียนนะครับ ผมก็ใส่ตัวอย่างไว้ให้นิดนึงนะครับ ใส่ตัวอย่างไว้ให้นิดนึงนะครับ ระดับ ชั้น มัธ ระดับชั้นมัธยมนะครับ มัธยม ศึกษา ปีที่หนึ่งทับหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ โอเค สำหรับนักเรียนนะครับเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้เรามีสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่ง คือระบุตัวตนของผู้กรอกแบบสอบถามนะครับ ส่วนที่สองแบบสอบถามของนักเรียน แสดงว่าอีกหนึ่งส่วนนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่ามีสองเงื่อนไขนะครับ อีกหนึ่งส่วนคือแบบสอบถามสำหรับบุคครูและบุคลากรนะครับ ตรงนี้ผมแก้นิดนึงนะครับ แบบสอบถามสำหรับนักเรียนนะครับนะครับอ่ะวิธีการเพิ่มส่วนนะครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับ ให้ท่านมาที่ตรงนี้เลยครับ เครื่องหมายคล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ ตรงแถบเครื่องมือตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนที่สามโทษทีครับ ผมคลิกผิดที่นะครับอ่ะในการคลิกนะครับ สังเกตดูว่าเมื่อกี้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ท่านเลือกหัวข้อสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วท่านก็คลิกเพิ่มส่วนนะครับ คลิกเพิ่มส่วนนะครับอ่ะมาแล้วนะครับเมื่อท่านคลิกหัวข้อสุดท้ายแล้วท่านคลิกเพิ่มส่วนนะครับ มันจะมายังส่วนสุดท้ายเลยนะครับ มันจะไม่มาแยกส่วนตรงนี้นะครับ แต่เมื่อใดที่ท่านคลิกตรงนี้นะครับ มันจะแยกส่วนตรงนี้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ ส่วนที่สามตรงนี้นะครับ ให้ท่านพิมพ์ว่าแบบสอบถามสำหรับครูและบุคลากรนะครับ ตรงนี้เป็นแบบสอบถามสำหรับครูและบุคลากรนะครับในส่วนที่สามนี้นะครับ ผมจะเพิ่มคำถามไปสักสองหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกคือครูหรือบุคลากรไม่เอาดีกว่าครับ ผมจะเพิ่มเป็นผมจะเพิ่มเป็นผมจะเพิ่มเป็นกลุ่มสาระนะครับ ครูอยู่กลุ่มสาระใดนะครับ ครูสังกัดสังกัดกลุ่มโทษทีครับ สังกัดกลุ่มสาระนะครับ สังกัด สังกัดนะครับ กลุ่มสาระใดนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการตอบคำตอบสั้นๆนะครับ เช่นเคยครับ ตรงนี้ผมก็ติ๊กเป็นจำเป็นนะครับ โอเค ผมใส่คำอธิบายไว้ให้กับครูนะครับ ว่าตรงนี้ให้ท่านกรอกยังไงนะครับอ่ะกรุณากรอกชื่อกลุ่มสาระของท่านนะครับเมื่อท่านกรอกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่ตัวอย่างไว้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็พิมพ์ว่ากลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมใส่ตัวอย่างไว้นะครับ ตรงนี้นะครับโอเคครับ เมื่อใส่ตัวอย่างไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของครูนะครับ ผมจะเพิ่มหนึ่งคำถามนะครับ ไว้สำหรับ ผมจะเพิ่มอีกหนึ่งคำถามนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสเกล เชิงเส้นนะครับอ่ะโอเค ความพึงพอใจนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ความพึงพอใจ การ เรียน ออนไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมใส่เป็นหนึ่งถึงห้านะครับ หมายเลขหนึ่งคือน้อย หมายเลขห้าคือมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ผมกดจำเป็นนะครับ โอเค ครบถ้วนนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ จะประกอบด้วยสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือส่วนของหัวข้อระบุตัวตนผู้กรอกแบบสอบถามนะครับ ส่วนที่สอง แบบสอบถามสำหรับนักเรียนนะครับ และส่วนที่สามนะครับ คือแบบสอบถามสำหรับครูและบุคลากรนะครับ โอเคนะครับ สามส่วนนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อท่านทำครบทั้งสามส่วนนะครับ ให้ท่านกลับมายังส่วนที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วใช้เมาส์นะครับ คลิกตรง จุดสามจุดตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างเงื่อนไขให้กับแบบฟอร์มนะครับ สร้างยังไงนะครับ สังเกตจุดสามจุดตรงนี้นะครับ สังเกตจุดสามจุดนะครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ แล้วให้ท่านนะครับ คลิกไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบนะครับ อันนี้นะครับ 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 อ่ะ คลิกเลยครับ เห็นไหมครับ เมื่อท่านคลิกไปยังส่วน ที่ระบุคำตอบนะครับ มันจะปรากฏ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ เพื่อที่จะสร้างเงื่อนไขนะครับ ให้กับแบบฟอร์มนะครับ สร้างยังไง สังเกตดูว่าถ้า เลือกนักเรียนเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้จะไปปรากฏที่ นักเรียนนะครับ เมื่อเลือกบุคลากร ตรงนี้จะไปปรากฏที่ บุคลากรนะครับ สำหรับนักเรียนตรงนี้นะครับ ให้ท่านคลิกด้านหลังนักเรียนนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นดรอปดาวน์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ และให้ท่านเลือกไปส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองคืออะไร แบบสอบถามสำหรับนักเรียนนะครับอ่าสังเกตดูนะครับว่าจะคล้องจองกันแล้วนะครับ นี่คือการสร้างเงื่อนไขนะครับ อ่าอันที่สองนะครับ ครูและบุคลากรนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ท่านคลิกด้านหลังนะครับ ให้ไปส่วนที่สาม ซึ่งด้านหลังนี้จะมีหัวข้อชัดเจนนะครับ ว่าแบบสอบถามสำหรับครูและบุคลากรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ให้ท่านมายังส่วน ที่สอง นะครับ สังเกตดูส่วนที่สองนะครับ แบบสอบถามสำหรับนักเรียนนะครับ มาส่วนที่สองตรงนี้นะครับ แล้วให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่าง สังเกตตรงนี้ครับ ด้านล่างของ หัวข้อสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับของส่วนที่สองนะครับ ต่อจากส่วนที่สองนะครับ ให้ท่านคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้นะครับ ไปยังส่วนถัดไปนะครับ และให้ท่านเลือกส่งแบบฟอร์มนะครับ เพราะว่าเมื่อ นักเรียนทำส่วนของนักเรียนเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนสามารถกดส่งแบบฟอร์มได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาในส่วนของครูนะครับ โอเค ส่วนที่สามไม่ต้องทำนะครับ ส่วนที่สามไม่ต้องทำนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับแบบสอบถามของเรา เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดหรืออธิบายไปไหมนะครับ อ่ะ โอเคครับ อ่า เช่นเคยครับ ให้ท่านมาที่แสดงตัวอย่างตรงนี้นะครับ แสดงตัวอย่างนะครับ คลิกตรงแสดงตัวอย่างตรงนี้นะครับ แบบสอบถามก็จะระบุในส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่หนึ่งของท่านนะครับ ผมทดสอบอันที่หนึ่งนะครับ ผมเลือกเป็นระบุตัวตนของผู้กรอกแบบสอบถามคือนักเรียนนะครับ ผมคลิกตรงนักเรียนหนึ่งครั้ง กดถัดไป สังเกตดูว่าแบบสอบถามของผมจะมาปรากฏที่แบบสอบถามสำหรับนักเรียนนะครับ ตรงนี้ผมกรอกชื่อ นักเรียนนะครับ คือชื่อผมลงไปนะครับ โอเคนะครับ ระดับชั้น ระดับ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง อ่ะผมใส่หนึ่งทับสองนะครับ ระดับ ระดับนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์พิมพ์ผิดอยู่นะครับตรงนี้ระดับ มัธยมศึกษานะครับ ระดับมัธยมนะครับ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมกดส่งนะครับ โอเคนะครับ ผมกดส่งเสร็จนะครับ ผมอยากส่งคำตอบเพิ่มอีกนะครับ ผมคลิกนะครับ มาอีกหน้าแรกตรงนี้นะครับ เขาจะถามเหมือนเดิมครับ ระบุตัวตนผู้กรอกแบบสอบถามนะครับ ผมเลือก นะครับ เลือกนะครับ เมื่อกี้เราเลือกนักเรียนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกครูและบุคลากรนะครับ ดูซิว่าแบบสอบถามของเราจะไปยังครูและบุคลากรไหมนะครับ คลิกถัดไป ไปไหมครับ สังเกตดูนะครับ ตรงนี้แบบสอบถามสำหรับครูและบุคลากรนะครับ ผมบอกว่าครูให้กรอกอะไรนะครับ กลุ่มสาระนะครับ ผมขออนุญาต copy ตรงนี้มาเลยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ โอเค กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ตรงนี้นะครับ ความพึงพอใจในการเรียนออนไลน์ ผมเลือกมากที่สุดคือห้านะครับ เสร็จแล้วผมกดส่ง เห็นไหมครับ แสดงว่าฟอร์มของเราสำเร็จแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับใช้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสร้างโค้ดหรือสร้าง qr code ในการใช้งานนะครับ สำหรับครูหรือนักเรียนนะครับที่ไปปริ้นออกมานะครับ แล้วไปแปะตามเสาเพื่อให้บุคลากรครูหรือนักเรียนนะครับ ได้ สแกน qr code ตรงนี้นะครับ ในการกรอกแบบสอบถามนะครับวิธีการนะครับให้ท่านมาที่ button ตรงนี้ครับ เขียนว่าส่งนะครับ สังเกตดูนะครับ เขียนว่าส่งหรือ send นะครับภาษาอังกฤษเขียนว่า send นะครับ ผมคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกเสร็จนะครับ ผมเลือกอันนี้ครับลิงก์นะครับ เป็นรูปโซ่ตรงนี้นะครับ ผมเลือกลิงก์นะครับ สังเกตดูว่ามันจะขึ้นลิงก์ให้ท่านตรงนี้นะครับ แต่มันยาวเกินถูกไหมครับ ให้ท่านคลิกตรงนี้ครับ ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงครับ คลิก นะครับอ่าเมื่อติ๊กใน checkbox เสร็จนะครับ มันจะตัด ยู อาร์ แอล ของท่านให้สั้นลงนะครับ หรือภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้เขียนว่า short ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ท่านคัดลอกนะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกอาจจะคัดลอกอันนี้ส่งใน ไลน์ ส่งใน Facebook ให้กับครูให้กับนักเรียนนะครับ หรือมาแปะแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ อ่า ผมสามารถเปิดฟอร์มได้เหมือนกันนะครับ แต่วิธีการทำ qr code นะครับ วิธีการทำ qr code นะครับ ให้ท่านมาเปิดแท็บอีกหนึ่งแท็บครับ และพิมพ์ google dot com นะครับ google dot com นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านพิมพ์ว่า qr code generator นะครับ qr code generator นะครับ enter หนึ่งครั้งครับ เลือกอันดับที่หนึ่งนะครับ th dot qr code generator dot com นะครับ th นะครับ เพื่อความสะดวกของท่านนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ คลิกเข้าไปครับ qr code generator นะครับ สังเกตดูว่าจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราเอามาจากไหนนะครับ เอามาจาก Google Form ของเราเมื่อกี้นะครับ ผมกลับมาที่แบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามตรงนี้นะครับ ผมกลับมาที่นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านมาที่ส่งตรงนี้นะครับ ส่งนะครับ เลือกอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับ หรือรูปโซ่นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะครับ หรือ short ยู อาร์ แอล นะครับ ถ้าไม่สะดวกคลิกขวาก๊อปตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถคัดลอกได้นะครับ ท่านกดคัดลอกหนึ่งครั้งนะครับ และกลับมายังนะครับ qr code generator ตรงนี้นะครับ กลับมายังหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมคลิกขวา เพื่อวาง ลิงก์เมื่อกี้นะครับ คลิกขวา เลือกวางนะครับคำสั่งวางนะครับ เมื่อผมวางแล้วนะครับ ลิงก์ที่ผม Copy มาจากตรงนี้นะครับ จากแบบฟอร์มตรงนี้นะครับ จะมาปรากฏใน ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ หรือเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ผมกดตรงนี้ครับ สร้างรหัส qr code นะครับ สร้างรหัส คิว อาร์ นะครับ สังเกตดูมุมขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับจะขึ้นรหัสเขาเรียกว่าขึ้น qr code ของเราขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเลือกตกแต่งนิดนึงนะครับอ่ะผมได้อันนี้ละ ไม่ได้นะครับ มันต้องสมัครก่อนนะครับอ่าโอเค ผมใช้อันนี้แล้วกันนะครับ Scan Me นะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าผมพอใจแล้วนะครับ ผมก็คลิกตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด .jpg นะครับ หรือ JPEG นะครับ ผมคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ท่านไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการสมัครนะครับ ฟรีนะครับ sign up นะครับ ฟรี sign up หรือสมัครฟรีนะครับ เสร็จแล้วมุมซ้ายมือนะครับ สังเกตดูว่าก็จะมีเฟรมนะครับ เป็นเฟรมขึ้นมานะครับ .png นะครับ เป็น qr code เมื่อกี้ที่เราสร้างนะครับ ท่านกดตรงนี้นะครับ และกดกดเปิดขึ้นมานะครับอ่านะครับ qr code ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ที่ผมสร้างเมื่อกี้นะครับ ท่านสามารถ Copy นำไปวางแล้วก็ Print ออกมาจากเครื่องปรินเตอร์นะครับ แล้วเอาไปติดไว้นะครับ เพื่อให้บุคลากรครูหรือนักเรียนนะครับ ได้มาสแกนเพื่อทำแบบสอบถามนะครับ โอเค อันนี้ก็เสริมไปนิดนึงนะครับ เสริมไปนิดนึงนะครับโอเค หน้านี้ผมกากบาททิ้งได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มาสอนเรื่องการสร้างแบบสอบถามแบบมีเงื่อนไขนะครับสำหรับผู้ติดตามทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ